แบบว่าโผล่มาแว่หรืออะไรอย่างเงี้ยฮะมันเป็นเรื่องของสิ่งลี้ลับที่มันสามารถเกิดขึ้นได้จริง
ไม่ใช่งั้น เออเออเออ อืมอืม
ครับผม
เอาละค่ะเราฟังสองหนุ่มกันไปแล้วนะคะเราไปฟังผู้จัดกันมาบ้างดีกว่าว่าเขาจะบอกยังไงว่าละครเขาเนี่ยสนุกแค่ไหนเดี๋ยวเราไปพบกับพี่ปิ่นนะคะแล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกับสองหนุ่มนี้ต่อได้ข่าวว่าสอนรามเนี่ยเห็นมากกี้ครั้งแรกก็ไม่ชอบขี้หน้าเขาแล้ว
เฮ้ย
อ้าวดิฉันได้ยินมาอย่างนั้น มีคนบอกมาแถมพ่อตัวเองก็เล่นละครด้วยยังไปแกล้งพ่อตัวเองอีก
ไม่ใช
คุณนี่มันชั่วทั้งในจอและนอกจอจริงๆไม่รู้อ่ะดิฉันได้ยินมาอย่างนี้ส่วนตุ้ยเป็นคนดีจริงหรือเปล่าเป็นความดีแอบแฝงไว้หรือจริงๆแล้วเขาเป็นคนยังไงกันแน่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อค่ะ
่ มันแค่ในเรื่องอะไรฮะ
เรื่องมันสนุกด้วย แล้วก็มันให้แง่คิดอะไรต่างๆ โดยเฉพาะความโลภของคน ก็เลยคิดว่าถ้าเราได้นำขึ้นมาทำเป็นละคร ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับ ทั้งคนดู แล้วก็ให้ความสนุกความบันเทิงด้วย มันจะมีตัวพลาย มันจะมีผี มีเอฟเฟกต์ มี ซี จี มีอะไรหลาย ๆ อย่าง แล้วมันก็จะแปลกกว่าเรื่องอื่น คือ คือมันมีตัวพลายเนี่ยแหละ มันต้องเรียกว่าเป็นพระเอกของเรื่องเหมือนกัน เพราะไอ้พลายเนี่ยมันจะมาทำความเดือดร้อน มันจะทำให้คนหรือพระเอกเนี่ยในเรื่องหรือตัวเอกของเรื่องเนี่ยมีความโลภ
ไม่ได้เกิดมามีทุกอย่าง ไม่ได้เกิดมาดีพร้อมเหมือน
เมื่อสิ้นข้าไปแล้ว จะไม่มีใครหยุดยั้งมันได้อีกทำลายมันซะก่อนที่มันจะทำลายทุกคน
หนุ่มสอนรามเนี่ยเขาเป็นคนที่กลัวผีมาก ยังไงยังไงก็ไม่ยอมเล่นเรื่องผี พี่ติดต่อเข้าไปเขาบอกว่า โอ้โหไม่ไหวครับ เล่นเรื่องผีเนี่ยหนุ่มขอเลย แล้วก็คุยกันไปคุยกันมาจนในที่สุดเขาก็ยอมเล่น เพราะว่าเอ่อก็ก็อธิบายให้เขาฟังว่าเรื่องนี้เขาไม่ได้เป็นผี และคนที่ร่วมเล่นด้วยก็ไม่ได้เป็นผีแต่เล่นกับตัวพลาย นะซึ่งพลายเนี่ยเราก็จะไปทำ ซี จี อะไรแบบนี้ แล้วสาเหตุอีกสาเหตุหนึ่งที่ เป็นเหตุผลที่ที่เลือกเอ่อสอนรามก็คือ เขาอยู่ในวัยที่ที่ได้อะ คือจริงๆแล้วถ้าเด็กไปกว่านี้อายุเป็นวัยรุ่นหรืออะไรเนี่ย ก็ยังยัง ยังพี่คิดว่ายังไม่น่าจะมีความโลภหรือเกิดความโลภได้ง่าย เท่ากับคนที่อยู่ในวัยทำงาน ส่วนตุ้ยทำไมถึงเลือกตุ้ยตุ้ยเนี่ยเขาเล่นส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะเล่น comedy เล่นนู่นเล่นนี่พี่ก็เลยอยากให้เขาเปลี่ยนบ้างเรื่องนี้เขาก็เป็นคนที่น่าสงสารแต่ก็เป็นนักธุรกิจ ก็ เป็นอะไรที่เปลี่ยนเปลี่ยนไป
บทสักยะที่คุณได้รับบทบาทมันมีความท้าทายไงแค่ไหนคะ
ครับ มีความท้าทายครับ เพราะว่า ไม่เคยเล่น บทแบบนี้มาก่อน
อืม
ครับผม
ปกติคุณแบบเป็นพระเอกพระเอก
แต่บทสักยะนี่ก็เป็นอีกบทหนึ่งที่ เอ่อเรามีความคิดว่า เราอยู่ในวงการนี้มานานแล้วก็เล่นละครมานานแล้วแล้วก็แฟนละครเราเนี่ยเราไม่อยากจะให้เขาได้รับชมอะไรที่มันจำเจ
ค่ะ อืม อืมอืมอืม
ใช่ครับพอได้อ่านบทนี้ซึ่งเป็นบทสักยะที่พี่ปิ่นยื่นมาให้
ค่ะ อืม
เป็นบทประพันธ์ของคุณแก้วเก้าพออ่านแล้วก็รู้สึกว่า มันท้าทายความสามารถดีเหมือนกัน
อืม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 
ที่เราต้องแสดงออกแล้วก็ตีความ
อืม
ให้กับท่านผู้ชมได้เข้าใจถึงตัวละครนี้ให้ได้ว่าจริงๆแล้วชีวิตของสักยะมันน่าสงสารนะ
อ
คนืที่เป็นแบบนี้มันน่าสงสาร
ม ไอ้คนที่แบบอยากได้ใครมีอยากได้ของคนอื่น
อยากได้นี่ก็คือทุกข์นะ
อะไรอย่างเงี้ย เออ
แค่อยากได้อะเหมือนเขาอะ
อืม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 
ก็ทุกข์แล้วอะ
อืม
วิธีการที่ทำให้ไม่ทุกข์คืออะไร
อืม
สิ่งต่างๆที่เราจะต้องแสดงออกมาแล้วให้ให้เป็นคติสอนใจคนให้ได้มันต้องถ่ายทอดออกมาให้ได้ครับ
อืมแล้วยิ่งตอนที่คุณโดนพรายครอบงำเข้าไปอีกเนี่ยมันยากไหมมันยังไงมันแค่ไหนมันเหมือนกับมันต้องเล่นกับตัวเอง
ตอนแรกมันจะขัดแย้งครับ
เออ
ผมได้เป็นพัฒนาการระหว่างเป็นเลเวลหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
ฮะ
จนทำด้วยความเคยชิน
อืม
ฆ่าคนด้วยความเคยชิน
เออเออ
จากที่ไม่เคยฆ่า
ค่ะ
ครับครับ
โอ้โหตายแล้วนี่พระเอกหรืออะไรกันแน่คะเนี่ยเราต้องติดตามเขาไปเรื่อยๆให้ถึงเลเวลสิบจนที่เขาแบบว่าเขาทำโดยที่เขาไม่ไม่รู้สึกรู้สาถึงความผิดความชั่วความเลวนะถึงตอน
ครับ ใช่แล้วบทสรุปของของคนที่ทำแบบนี้ก็สะสมดีฮะ
อืมอย่าเล่าตอนจบดิอย่าเพิ่งเอออย่าเพิ่งบอก
ก็ยังไม่ได้เล่าไงฮะ บอกแค่สะสมไงครับ
คุณอย่ามา spoil แถวนี้นะคะ
ไม่ได้ spoil คือ
คือ ตอนท้ายผมกับพี่หนุ่มได้กัน
นั่นไง
ฮะแล้ว
นี่มันละครอะไรคะ
ฮะ
ครับ
ได้เข้าฉากได้เข้าฉากด้วยกัน
<laughs> ได้เข้าฉากร่วมกัน
ครับ
ฮะ
อ๋อ
ครับ
คุณพูดมาก็ดีละตัวคุณเองเนี่ยในเรื่องนี้เป็นคนดีแต่ทั้งที่ผ่านมาตุ้ยคุณเล่นเป็นตลกโปกฮาคุณแกล้งคนนั้นแย่คนนี้คุณนี่คุณเป็นคนดีเลยเหรอเรื่องนี้เลยเหรอ
ครับผมก็ค่อน
คุณยากไหมเล่นเป็นคนดีเนี่ย
ค่อนข้างจะขัดอยู่พอสมควร
เห็นไหมมันขัดกับตัวจริงใช่ไหม
เพราะว่า เพราะว่าเพราะว่าตัว character ของของของรัฐเนี่ย
อืม
มันเป็นอะไรที่ดีดีเกินไปอะฮะ
เออ
ดีซะจนเราเล่นเองเรายังขัดว่าแบบ คนเราจะยอมอะไรกันได้ขนาดนี้เหรอซึ่งแบบตัวเราเองเรายังไม่ยอมไม่ยอมอะไรขนาดเนี้ย
เออเออ เออ
บางฉากบางตอนเราเล่นเองเรายังแบบ บ้าเหรอมันยอมกันขนาดนี้เหรอไม่นะไม่ยอมนะอะไรเงี้ยเป็นเราเราไม่ยอมอะไรเงี้ยมันก็เลยค่อนข้างจะต้องแบบ
เออเออ เออเออ เออ
กดตัวเองลงอยู่พอสมควรฮะและยิ่งแบบ
อืม ใช่ไหมความชั่วบางทีมันชอบผุดขึ้นมาใช่ไหม
ครับผมจะมีตัวดีตัวร้ายร้อยทุก
ใช่ไหม
ซึ่งแบบเฮ้ยซึ่งแบบว่าจริงๆมนุษย์มนุษย์โลกเรามันจะมีทั้งตัวดีและตัวร้ายอยู่ในตัวอยู่แล้ว
เออเออ ใช่ใช่มันอยู่ที่ว่าเอาตัวไหนขึ้นมาเนาะ
ฮะ แต่อันเนี้ยมันไม่มีตัวร้ายแทบจะไม่มีเลยฮะซึ่งซึ่งเราก็ค่อนข้างจะขัดกับตัวจริงอยู่พอสมควร
เออ
ไม่ใช
ฮะ
่
แล้วบวกกับแล้วบวกกับว่าเราเล่นบทตลกตลกแล้ว
พูดแล้ว
เออเออเออ
ก็เคยเล่นร้ายกันร้ายสุดขั้วมาอะไรเงี้ยฮะแล้วพอมาเจอแบบดีแบบดีมากๆก็เลยแบบว่า
เออเออเออ อืมอืม
ต้องพยายามเปลี่ยนตัวเองทุกๆครั้งที่เข้าที่เอ่อที่เข้ากอง
อืมอืม
ทั้ง เสื้อผ้าหน้าผมแล้วก็วิธีการพูดจากเดิมที่ตลกหกฮาอะไรเงี้ย
อืมอืม อืมอืม
ก็จะต้องลดลดลงบ้าง
เออละครเรื่องนี้ดิฉันว่ามันมีความยากอย่างหนึ่งก็คือว่านี่ก็ต้องคุยกับตัวเองนี่ก็ต้องแบบมาคิดเฮ้ยตายแล้วเพื่อนทำงี้เอาแต่ว่าเรารักเพื่อนคือมันมีความยากในหลายๆซีนอย่างของคุณหนุ่มเองยากตรงไหนบ้างคะ
ครับ ผมก็จะแยกในซีนที่ต้อง ทำความรู้สึกกับพลายครับ
อืม
สื่อสารกับพลาย
อืมอืมอืม
ซึ่งค่อนข้างจะมาหลากหลายรูปแบบมาก
ค่ะ
ครับไม่ว่าจะเป็นจะมาในเรื่องของ เอ่อเงา
อืมอืม
จะมาในเรื่องของลม
อืม
จะมาในเรื่องของน้ำหรือมาในเรื่องของของบรรยากาศรอบๆตัวที่อยู่ๆแล้วคุยแล้วไฟมันดับ
เออ อ่า อืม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 
หรือว่าจะเป็นการที่เข้ามาคุยกับกับร่างของคน
ค่ะ
ซึ่ง เข้าหมดทุกคน
อืม
ก็ไม่ว่าจะเป็นร่างของตัวเองด้วยร่างของมากกี้ด้วย
อ่า อ่า
ร่างของแจ็คกี้ด้วย
ค่ะ
หรือทุกคนในเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมคุณ
ก็จะยากตรงนั้น
เพราะฉะนั้นคุณต้องคุยกับพลายมาทุกสถานการณ์มาทุกรูปแบบคุณต้องคุยกับเขาได้หมด
ครับคุยกับพลายแล้วก็ละเมอคุยกับพลายไปด้วย
โอ้ย เยอะนะ
ครับ
คุณกลับบ้านมาคุณมีบ้างไหม
มีอะไรฮะ
มีแบบว่าเผลอคุยเคยอะไรอย่างเงี้ย
ก็